เราสามารถทำชีวิตให้ดีๆได้ โดยใช้หัวใจในการทำชีวิตให้ง่ายขึ้น อยู่กับจิตวิญญาณที่แท้จริงของตนเองให้มาก ก่อนนอนนอนอย่างมีความสุขด้วยรอยยิ้ม ตื่นขึ้นมา ตื่นอย่างมีความสุขด้วยรอยยิ้ม นอบน้อมกับตัวเองด้วยการลดทิฏฐิ ลดอีโก้และอัตตา เปิดใจยอมรับและเป็นผู้ฟังที่ดี เพื่อที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนอกโลกและนอกจักรวาล นอกเหนือจากความรู้บนโลกใบนี้ มอบความรักให้แก่คนในครอบครัว คนรอบข้างและเพื่อนร่วมงาน โดยการคิด พูดและทำในสิ่งที่ถูกต้อง และเป็นบวกทั้งวัน โลกเราสะสมพลังงานด้านลบมานานแสนนาน เพราะเกิดจากการกระทำมากมายในอดีต ทั้งสงคราม การชิงดีชิงเด่น อิจฉาริษยานินทากัน การทำร้ายจิตใจและร่างกายกันและกัน การหลงไหลในความเฟกจากสังคมภายนอก หลงอยู่ในอำนาจและความเชื่อในทางที่ผิดๆ พลังงานของโลกเราจึงบิดเบี้ยว ตอนนี้โลกมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว การรีเซ็ตครั้งใหญ่จึงเกิดขึ้น ทั่วทุกหนแห่งทั่วมุมโลก เพื่อการชำระล้าง พร้อมกับการปลุกจิตสำนึก เพื่อรักษาเยียวยา ความเป็นตัวตนของเราคือจิตวิญญาณ เป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่ โลกต้องการพลังงานบวกจากพวกเรา ช่วยกันสร้างเพื่อยกระดับมิติให้สูงขึ้นใหม่ โดยพร้อมเพรียงกัน พวกเราสามารถสร้างโลกใหม่ของเราให้ดีขึ้นได้ อยากเร่งให้ไวขึ้นอยู่กับพลังงานบวกของพวกเรา สามัคคีช่วยกันส่องแสงด้วยความรักและบวก เห็นพวก เห็นทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างมีความเท่าเทียมกัน ตื่นนอนในตอนเช้าก็ตื่นด้วยความสุข อย่าเพิ่งลืมตาให้ทบทวนความฝันว่าจำอะไรได้บ้าง ว่าจิตวิญญาณเราพาไปเที่ยวไหนมาบ้าง แล้วเราค่อยลืมตา พอถ้าเราลืมตาก่อน การเชื่อมต่อจะถูกตัดขาดออกไปทันที เราก็จะทำให้ลืมความฝันนั้น หลังจากนั้นให้กอดหอมแก้มคนในครอบครัว คนรัก สัตว์เลี้ยง และบอกรักเขา ปรึกษากันว่าต่อจากนี้ไปเราจะคุยกันดีๆ ขอโทษนะที่ฉันวีนเหวี่ยง ต่อจากนี้ไปจะมีแต่ความสุขไม่ทำร้ายกันอีกแล้ว ให้อิสรภาพเสรีภาพต่อกันและกัน คิดบวกอย่างเดียวเท่านั้น ดูว่าวันนี้จะให้ความรักให้รอยยิ้ม ให้ความเมตตากับใครได้บ้าง ให้อภัยใครไปแล้วหรือยัง ทานอาหารเพื่อสุขภาพเท่านั้น ทานมังสวิรัติจะดีมาก ดื่มน้ำเยอะๆ น้ำอะไรก็ได้ที่สะอาดและปลอดภัยไร้สารเคมี ใช้เครื่องสำอางหรือครีมที่ไร้สารเคมีที่ทำมาจากธรรมชาติ อาบน้ำด้วยเกลือหิมาลัยผสมน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น หรือขัดผิวด้วยสมุนไพรธรรมชาติเพียงเท่านั้น ฟังเพลงสมาธิหรือเพลงสนุกสนาน เมื่อจิตสดชื่นมีความสุข ทำงานอดิเรกที่ตัวเองชอบ สนุกกับชีวิตในทุกช่วงขณะ เมื่อพบกับปัญหาให้รีบแก้ไข แก้ได้ก็แก้ แก้ไม่ได้ก็ปล่อยมันไป ไม่ต้องไปยึดติด และคิดว่านั่นเป็นประสบการณ์ เป็นการเรียนรู้ เมื่อเรามีพลังงานบวกเราก็ทำสมาธิ ฝึกสร้างจินตนาการ การเชื่อมต่อกับมิติต่างๆของจักรวาล ถ้ามีเวลาว่างตอนไหนก็ทำได้ทั้งวัน หลีกเลี่ยงออกจากสถานการณ์ที่เป็นลบ แม้ไม่มีใครรักหรือเข้าใจเรา พวกเราก็มารักกันเองในกลุ่มของเรา โดยส่งพลังงานความรักและเป็นบวกไป เพื่อที่เราจะได้เพิ่มพลังงานการสั่นสะเทือนโลกให้สูงขึ้น เพราะพลังงานของพระผู้สร้างนั้นมาจากความรักและแสงสว่างนั่นเอง